สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนพรดีงามเสมอ
สวัสดีครับกับผมนายอภิพลอินทรกำแหง
ในนามของงานวิเทศสัมพันธ์ฝ่ายศิลปวัฒนธรรม วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี ขอนำทุกท่านรับชมการแสดงชุด รำถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
และเพื่อเป็นการน้อมรำลึกว่าครั้งหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงเคยแสดงเป็นวิรุณจำบังในการแสดงโขน การแสดงชุดนี้ประพันธ์บทร้องถวายพระพรโดย ดรสมชายฟ้อนรำดี บรรจุเพลงโดยคุณครูณรงค์ฤทธิ์คงปิ่น ฝึกซ้อมการบรรเลงและการแสดงโดย ครู อาจารย์ ภาควิชานาฏศิลป์และภาควิชาดุริยางคศิลป์ครับ
As an international cooperation affair with the Office of Art and Culture of Lopburi College of Dramatic Arts, we are glad to present the Dance of Benediction to commemorate the auspicious occasion of His Majesty the King's sixth cycle birthday anniversary on the twenty-eighth of July two thousand twenty-four.
This performance is composed the lyrics by Doctor สมชายฟ้อนรำดี Lyrics the song by Mister ณรงค์ฤทธิ์คงปิ่น Trained and conducted the performance by Teacher of Drama and Music Department. Now we are honorably let everyone get into the show รำถวายพระพรชัยมงคล by Lopburi College of Dramatic Arts under the บัณฑิตพัฒนศิลป์ Institute of Fine Arts. Please enjoy the show.
ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุด รำถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ณโอกาสนี้ค่ะ
สินโคนก่อเกิดขึ้นแต่หลังนานแล ยักษ์วิรุณจำบังฤทธิ์แคล้ว หนุมานเรืองพลังขึ้นเหยียบลอยเอ่ยทวิตัวคนแคล้วทักได้เคยแสดง
ในโอกาสพระราชพิธี เอ่ยมหามงคล เฉลิมพระชนม พรรษา เอ่ยสมสมัย เรื่องพิโลกหกรอบ พระทรงชัย ภูวนัยมา วชิราลงกรณ์ บำรุงศีลบำรุงชาติ ที่ลาลา จิตอาสา ส่งส่งเสริม ปวงประชา ผ่านพ้น เอ่ย ของปวง ภัย พระสร้างไทย ให้รู้รัก สามัคคี ถวายชัย ผู้บดี เอ่ย ของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงเกษม เอ่ยสำราญชื่น พระชนยิ่ง ยาวยืน พระเกียรติ ของ เรืองระวี ของภูมินทร์ ทรงพระ